ខ្ញុំចប់មែនទេបែកគ្នាក៏បែកទៅមិនរារាំងស៊ូបើកផ្លូវបើសិនជាពៅចង់ចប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 ់
ควยเหี้ยมันเสี่ยวไอ้สัตว์ เพลงมันชื่อกินตับไอ้เหี้ย ไม่มีอารยะมึงควรจะกลับไปดูสภาพประเทศมึงยังคงไม่เจริญยังห่างกับไทยอีกคนละชาติเค็มเพลงเค็มบ้านเค็มรถเค็มที่เค็มทุกอย่างเค็มยันลีซ่าคุณคแม่บ้านพ่อมึงเหรอเจอมวยไทยพวกกูเข้าไปสตาร์เตะตัดขาให้อัมพาตมึงเก่งกับเด็กกับคนชราเพื่อนกูบอกอยากเจอของจริงไม่ใช่นิ่งๆแบบธรรมดาดูยังไงมึงก็ต่างด้าวดูทรงจากเบ้าไม่น่าเข้าตาเพลงมึงดังกันแค่เพลงเดียวจากทรงทำแอคเป็นแรปสไตล์เหี้ย
อย่ามารบกับทหารกัมพูชากู พวกมึงอะสู้กับทหารกัมพูชากูไม่ได้หรอกมึงเห็นไหมเนี่ย ตอนเนี้ยพวกมึงวิ่งหนีจนตายแน่ เห็นไหมล่ะ
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ควรมีใครมาเขียนแทนไอ้พวกเหี้ยเนี่ยควรตายแต่เขมรแดงแล้วไอ้เหี้ย คุย